เด็กไทยยกมือค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องถ่าย100%
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย yo what's up ว่าไงเพื่อน
เขาแล้ว
เดี๋ยวกูนินจากูนินจา
แล้วทำไมผมได้มาอยู่ตรงนี้ โอเค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ว่าไงเพื่อน
พวกผมตัวแทนประเทศไทยจากรายการ CHUANGAsia ซีซั่น2เย้
คนใจ100%
ไลฟ์สดนะบอกเขาด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
Live already everybody come here
ไลฟ์สดแล้วครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ขอบคุณมากที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามารับชมกันนะครับ
ไลฟ์สดอยู่นะ
อ๋อโอเค
ไลฟ์สดสองแถวอะค่ะซ้อนกัน
ทุไล
ซาลาเปาซาลาเปาสด
站成两排，two rows。涛涛跟奥马站在第一排，因为你们俩要回答问题。
พี่ตรา
好，大家注意一下，我们的 media 里头有一些是在做直播的。
ได้ไหมคะหรือให้บีบเขาอีกให้บีบเขาอีกค่ะ ให้ชิดกันอีก
往这里挪一点。
More closer
closer
对
More right
直播等一会儿。Start now.
พี่น้องขยับขวาหน่อยพี่ขยับขวาหน่อยขยับขวาหน่อย
ไม่
生，你到那边去，你到那边去。
ยังไงก็พูดได้
要平衡一下，现在这个舞台有点往这边。
สบายใจครับ
ทำไมไม่ต้องรับจบ
第二排的学员把脸一定要露出来啊。
ใครเลี้ยงเป็ด
พอเลยโอ้โห
พร้อมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะพูด
บ้านเคเคไหมครับ โอเคใช่นิดน้อย
มันโอเคมันโอเคแต่
Actually
the first one ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่ แต่อันนี้ดีกว่า
ฟันดีกว่า
อันนั้นมันเข่า
อันนั้นมันดูแข็งอันนี้มันดูอันนี้ดูเป็นทรงขึ้นมา
อันดูเรียบร้อยอันนี้ดูเรียบร้อยเมื่อกี้มันจะดูแบบมีความแต่ผมว่าโอเคยังพูดไม่ได้แบบไม่ได้ดูตลกไม่ได้ดูไม่ดี
เสียวไว้พี่
จริงๆเขาไม่น่าให้เปลี่ยน
把脸露出来那就要
เราตั้งใจ
垫脚。
ตั้งใจ
ทบ
ไม่อะทุกที
ตั้งโอเวอร์ดูตั้งโอเวอร์ดูฟิล์มใช่ไหมครับ Runaway
ไม่ถึงว่าหลังจากนั้นนะมันคือทรง
เคเค can you 你往这边走一点，还是有一点，再过来，
Go right
再过来，或者是你往这边，我看一下，往这边走。
这可以，但是会挡住。
สักเกม เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
你往右一点。哦，他的头太高了。It's okay, it's okay, it's okay.
Never mind, never mind.
เริ่มกันลูกมา
ครับผม
อ่ะตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะ รายการเริ่มไปครึ่งทางแล้วอ่ะโอเค รายการเริ่มไปครึ่งทางแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ครับ
เริ่มเลยค่ะเลย
เอาเลย ไปเลยไปเลยเพื่อน
โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยก็ได้
เออ
เออก็
这要多久啊？
ขออภัยครับ
สักครู่นะครับ รอสักครู่
ขอโทษด้วยนะครับ ขอแป๊บนึงครับทุกคน
我有点多余了。
โอ้เขาดูจอคนไง
เนี่ยจ้ะ
这样脸上会有
ตอนนี้มันผมบังเพื่อนสองคนอยู่อะให้ผมเปลี่ยนกับขอบมือ
ได้อยู่ได้อยู่
สักครู่นะครับคนดู
ที่บังเพื่อน
รอดูเขาบ่อยทีหนึ่ง
โอเคไปเริ่มเลยนะคะ
อ่ะเริ่มเลยมาตอน
เริ่มเปิด
เป็นไงบ้าง
ก็ณตอนนี้นะครับรายการมาก็ใกล้จะจบแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าข้างนอกนั้นเป็นยังไงบ้าง เพราะพวกเราข้างในไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้น ก็ตกใจนิดนึงครับที่มันก็จะจบแล้ว ผมรู้สึกว่ายิ่งพอผ่านไปนานอ่ะทุกคนเริ่มกลมเกลียวกันมากขึ้น ทุกคนเริ่มแบบว่ามีเปิดใจกันแบบสุดๆเลยครับ แต่ละประเทศคือเขาเจอช็อคนี้เริ่มหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆใช่แล้วที่สำคัญเลยครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่ารายการจะจบไปแล้วแล้วเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ไม่สำคัญเลยครับเพราะสุดท้ายทุกคนคือเพื่อนกันหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้เชื่อได้เลยครับ เพื่อนตุ้ยโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่าเราพูดอะไร
ใช่
อะไรโอก็ได้ค่ะตัวแทนจะให้ใครพูด
ตัวแทนของ
ให้หูเทาช่วยพูดหน่อยว่าที่ตามโอเคเอาพี่เทา你也说一下，就是现在我们节目已经走到一半了，就是感觉怎么样，然后如何现在感情？
我觉得现在很不舍吧，因为节目快要结束了，还有差不多小半个月的时间。我觉得说以后对于我们来说都很难有机会再跟60个男孩一起去追逐自己共同，就是追逐梦想，所以我觉得很不舍。而且离开了这个节目之后，很难有机会再站上那么大的舞台，有那么多的工作人员一起陪伴着我们，所以我就觉得说，珍惜在这个节目里剩下的时光吧。
嗯，对对对对对对对
ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าให้พูดถึงตอนเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นคำที่ไม่อยากให้มันจบมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากที่จะมีทีมงานมีแฟนๆแล้วก็มีรายการแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นสำหรับเขาแล้วก็เรียกว่าจะใช้ทุกวินาทีต่อจากนี้ให้อย่างคุ้มค่าในทุกๆวินาทีต่อจากนี้ในรายการค่ะ
อืม
对
对对对
โอเคค่ะ我们也讲一下เดี๋ยว麻烦到一下中间的那个麦讲一下。
就是我觉得先是紧张吧，因为总决赛马上就要来了，所以挺紧张的。然后就是有点不舍吧，因为我们也待在一起这么久了，然后差不多半个月之后我们就要分别了，所以有点不舍得这里。
โอเคสำหรับเขาอะค่ะก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่า final ก็ใกล้เข้ามาแล้วมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับที่ยาเทาพูดเมื่อกี้ที่รู้สึกว่าไม่อยากให้มันจบ เพราะว่าจริงๆอีกประมาณแค่ครึ่งเดือนก็อาจจะต้องแยกย้ายแล้ว แล้วเพื่อนๆก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้อะค่ะก็รู้สึกเสียดายที่มันจะจบลงค่ะ
对
对对
对
对
เล่าบรรยากาศนิดนึงว่าบรรยากาศที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างในรายการ อ่ะ
ครับ
ตัวแทนประเทศไทย
ที่ผ่านมาบรรยากาศที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ในรายการเป็นยังไงบ้างสนุกสนานครื้นเครงแค่ไหน
สนุกสนานครับ แต่ว่าหิวข้าวมากครับก็หิวข้าวแต่เพราะว่าซ้อมครับซ้อมเยอะทุกคนซ้อมเยอะก็ใช้พลังกันบ่อยครับก็เลยต้องกินโปรตีนนิดนึงครับเพิ่มmuscle อะไรต่างๆครับแล้วก็ส่วนผมได้มีโอกาสที่จะร่วมงานกับทั้งพี่ๆ SuperThai นะครับดีใจอย่างแรกอยากจะขอบคุณพี่ๆ SuperThai มากนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานมากเลยของพี่เพลงด้วยนะครับพี่เพลงคิดถึงพี่เพลงทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ก็ดีใจมากครับที่วันนี้ได้เดิมได้ fan meet มา แล้วก็ได้จะ perform แล้วก็อยู่กับแฟนๆทุกคนนะครับ ก็เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะ ผมพูดถึงว่า <laughs> ผมพูดว่าผมได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับ trainee ต่างชาติเยอะมาก แล้วผมก็ได้เรียนรู้อะไรสิ่งหลายอย่างมา ผมก็ดีใจมากครับ และบรรยากาศก็ดีมากครับ ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันมากครับ ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานที่แฟนๆ ที่หวังว่าแฟนๆ จะชื่นชม แล้วก็ดูไปกลับมาดูกลับมาย้อนดูได้เรื่อยๆครับ ใช่ครับก็ดีมากครับมวลรวมคือดีมากครับแต่หิวข้าว
ช่วยเสริมนะคะเพราะว่าเอาภาษาไทยที่ภาษาไทยนะภาษาไทยภาษาอังกฤษไปรอบ
อ๋อ
ขอไทยเป็นไทยอีกรอบนึง
ก็สำหรับผมแล้วผมว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนที่พี่นอนพูดครับว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้ตัวว่ารายการนี้ใกล้จะจบลงแล้วแล้วทุกคนก็น่าจะรู้สึกว่าช่วงเวลาหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากๆที่เราจะต้องกอบโกยบรรยากาศแล้วก็ช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกันครับเพราะว่าหลังจากที่จบรายการนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้รวมตัวกัน 60 คนอีกครั้งเมื่อไหร่ นี่เป็นโอกาสหนึ่งนี่เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งของเด็ก ๆ ทุกคนที่รายการนี้เลยครับที่ว่าเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งต่างๆ กับเพื่อนๆต่างชาติ แล้วก็บวกกับว่าการมาที่นี่ทำให้ความฝันของพวกเราทุกคนชัดเจนขึ้น ดังนั้นแล้วตอนนี้ผมว่าบรรยากาศกำลังเพิ่มไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ตอนนี้เหลือ35 แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกอะไรเงี้ยเป็นวิววิวไหมครับในการแข่งขัน
จริง
พวกผม
วิววะ
พวกผมก็เนาะ
เพื่อนๆออกไปก็คิดถึง
ใช่เรายังคิดถึงทุกคนเสมอครับเรายังพูดถึงกันตลอดเลยว่าเออพอเพื่อนๆเราเหลือกันจาก
ใช่
60 เหลือ 35
มันใจหาย
ดอมเราเงียบเหมือนกันเนาะ
เงียบเหมือนกัน
โรงอาหารก็ไม่วุ่นวายเหมือนเดิม ที่ชั้นโรงแรมของเราก็ไม่วุ่นวายเหมือนเดิม ไม่มีใครออกมาวิ่งโหวกเวกกลางค่ำกลางคืน
ใช่
ไม่มีการวิ่งไปเคาะห้องกันกลางคืนอะไรเงี้ยก็เราทุกคนยังคงคิดถึงเพื่อนๆนะครับแล้วก็คิดถึงบรรยากาศต่างๆ แล้วก็ ผมตัวผมเองคิดว่าหลังจากจบรายการนี้พวกเราก็น่าจะยัง contact กัน แล้วก็น่าจะเดินทางต่อในเส้นทางนี้เรื่อยๆครับ
ใช่
แปลว่าคนที่ออกไปนี่คือคนที่ทำเสียงดังคนที่วิ่ง
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ครับ
ดังอยู่นี่
คนที่เสียงดังอยู่นี่ครับ
คำถามต่อไปได้เลยครับผม
ไม่แต่ต้องบอกว่าถึงคนน้อยแต่ตอนนี้เราแบบกอดกันแน่นมากๆ
ใช่
มันยิ่งอบอุ่น
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องมากตั้งโอใช่
ความพัฒนาของพวกเราอะค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนอะผ่านมาหลายคลาสแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่นัทว่าไงเลย
โหจริงๆรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่เห็นได้ชัดมากเนาะทั้งในบน stage ที่ทุกๆคนเห็นแล้วก็ทั้งในที่เราเห็นกันเองและที่คุณครู feedback มาหรือว่าทุกๆคน feedback มาก็ทุกคนมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาก ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนบางคนที่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาเลย พอเขาได้เข้ามาในการแข่งขันนี้เขาก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมา แล้วก็ทำให้เห็นว่าเขาสามารถพัฒนาได้จริง ๆ แล้วก็เก่งขึ้นได้เยอะมากจากการที่ได้มาเข้าร่วมรายการนี้ครับได้ประสบการณ์ดีๆเยอะมากครับ
ใช่
ตุ้ย
พูดถึงงาน fan meet
เข้าใจ
fan meeting ที่กรุงเทพครั้งนี้นะเป็นไงบ้างหลังจากที่เราได้ไปสองประเทศมาแล้ว
ครับในฐานะที่ผมกับพี่ดอนแล้วก็น้องไทโอได้มีโอกาสไป fan meet ที่ต่างประเทศมาที่จาการ์ตาประเทศอินโด แล้วก็ที่มาเลเซียที่หนึ่งก็รู้สึกว่าบรรยากาศทั้งสองที่ที่มาเลเซียเป็นไงบ้างนะ
ที่มาเลเซียเป็นยังไงบ้างที่มาเลเซียอาหารอร่อยครับ
เอ๊ะอ่ะก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมดีอาหารอร่อยงานดีอะไรอย่างนี้
บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆที่มาเลเซียน่ารักกันมากครับทุกคนครับ แล้วก็เคารพแบบ have respect กันมากครับ แล้วก็ส่งพลังบวกให้กับผมแล้วก็อีก 8 trainees ที่ไปเพิ่งไปมาครับเพิ่งกลับมาครับ ก็สนุกมากครับ ต้องบอกก่อนว่ามันคือฝันของผมเลยที่จะได้ไปต่างประเทศแล้วไป perform ให้กับ international fans ครับ ก็ดีใจมากครับ อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ให้โอกาสนี้กับผมครับ
ให้น้องชงพูดบ้างค่ะว่าไปมาเลมาเป็นยังไงบ้าง
มาเล how is it มาเลเซีย
到前面说一下，去马来西亚的粉丝见面会的，你感觉怎么样？
我感觉这次感受到，因为这次是我第一次见面会，然后也有点紧张，但是听到台下的呼喊声的时候，我就特别的开心，然后也品尝了当地的美食，然后还学了几句马来西亚的语言，我觉得这次收获很多，对，然后也希望能够，再跟台下的你们能够多多见面，对，谢谢。
对。
ก็คือโดยรวมนะคะเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งนั้นนะเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเขา แล้วก็หลังจากที่ไปอะค่ะก็พอได้ยินเสียงแฟนคลับที่มีส่งเสียงกรี๊ดให้เขาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ทานอาหารท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ได้ฝึกภาษานะคะมาเลเซียสักแบบนิดหน่อยค่ะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสนะคะ ได้พบเจอกับแฟนๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนมากกว่านี้ค่ะ
对
Good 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 good
对，很好很好。
โคชิน
โคชิน
โคชินซัง
โคชิซัง
โคชินครับ
พูดถึงแฟนมีตที่ไทย
โคชินครับ
เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
今日のファンミーティングは何か準備しましたか？
あ、そうですね。僕たちがみんなで楽しみながら、そしてファンのみんなと一緒に楽しめるようなことを用意したから、ぜひ皆さんも楽しみながら、まあ、僕たちと一緒に歌ったり、そしてダンスしたりとかしてくれたら、みんなで一緒に楽しめるようなステージができるんじゃないかなと思うので、ぜひ皆さん応援してください。そして僕たちも全力で楽しみます。
はい。
はい。
ありがとうございます。ตบมือไปก่อน
น้องบอกว่าวันนี้ก็เตรียมหลาย ๆ อย่างมาเพื่อให้ทุกคนสนุกนะคะ แล้วก็น้อง ๆ ก็จะสนุกกับเพื่อน ๆ ด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นหรือโชว์ก็เตรียมมาเยอะมาก ๆ ก็อยากให้ทุกคนนะช่วยส่งกำลังใจให้น้อง ๆ แล้วก็ถ้าร้องเพลงอะไรได้ หรือว่าลุกขึ้นเต้นได้ก็อยากให้ช่วยกันด้วยค่ะ
อืม
Good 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 good
ต
รงตรงตรงตรงเอ้ย
ไต้หวันไต้หวันไต้หวัน
สวัสดีครับ ผมตรงตรงครับ
粉丝们讲一下泰语。
In Thai
In Thai
In Thai try try
พูดไทยได้นี่
คนไทย100%
คนไทย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมเป็นคนไทย 100% นะครับ
เออ
今天紧张吗？
蛮紧张的，但是就是觉得有这个机会能跟粉丝们见面，其实蛮开心的。因为我觉得现在每一次跟粉丝见面，就好像就是见一次少一次的那种感觉，所以就是很真实、很珍惜这一次的机会。
อ่ะค่ะเขาก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากความตื่นเต้นแล้วก็มีความดีใจด้วย เพราะว่าที่จะได้เจอกับแฟนๆทุกคน เพราะสำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าโอกาสที่อาจจะได้เจอกับทุกคนมันอาจจะน้อยลงทุกทีอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็ในความตื่นเต้นก็มีความดีใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อืมตรงตรง
ตรงตรง
ความพิเศษวันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ให้คนไทยเป็นพิเศษนอกจากที่เคยไปมาแล้วสองประเทศ
ที่ไป
哎，姚句好，姚句好。
今天就是今天你们都准备了哪一些有特别准备的，就跟其他场不一样。
คิวจีฮาว
Wake up, wake up.
OK OK，今天我们有准备很多不一样的东西，然后我现在我就不告诉你们，然后希望你们敬请期待，然后就是你们等一下接着瞧，等一下看吧。
เขาบอกว่าวันนี้ค่ะเตรียมอะไรที่พิเศษพิเศษไม่เหมือนกับที่อื่นมาเยอะมาก แต่ขออุบเป็นความลับเอาไว้ก่อน
โอ้ good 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 good.
ติดตามนะคะรอดูเลยเดี๋ยวเซอร์ไพรส์กันที่ในงานเลย
เอ้ย
เฮ้ย
我就不告诉你。
玉神那卡。
อ๋อ
มอยมอย
OK，雨辰跟粉丝们说一下，就希望大家可以关注一下我们的节目。
Hello Hello，大家好，萨瓦迪卡，ผมชื่อ雨辰นะครับ希望大家可以多多关注创 Asian Season 2，然后希望能和你们都见面，谢谢。
ค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้ยูเฉินนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะทุกคนจะติดตามรายการช่วงเอเชียซีซั่น2ของเรานะคะแล้วก็หวังว่าจะให้แรงสนับสนุนกันค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you.
ก่อนจะไปที่ประเทศไทยเนาะอยากให้แบบว่าพูดพร้อมกันนิดนึงภาษาไทยละกันค่ะวันนี้ช่วย support พวกเราหน่อยได้ไหมครับ
พร้อมกันนะอ่ะสองเพื่อน
ตรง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 
Sorry sorry.
Come on, come here.
สองเพื่อนให้พูด
นอน
ส่งตัวแทนส่ง
ตัวแทนประเทศไทย
โซนประเทศไทย
อ่ะตัวแทนแต่ละประเทศละกัน
อ๋อ
ดีไหมดีไหม
วันนี้
วันนี้
พร้อมกันได้ไหม
พูดพร้อมกันได้ไหมคะ
ให้ตรงๆ
Practice practice.
ไม่น่าจะผม
น่าใช้เวลาครับผมใช่
วันนี้
อ่ะเรา
วันนี้ช่วย support
วันนี้ช่วย support
พวกเรา
พวกเราช่วย support
วันนี้ช่วย support พวกเรา
ด้วยนะครับ
หน่อย
ด้วยนะครับ
หน่อยได้ได้
หน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เป็นประโยค
Together, together, like from top.
วันนี้ช่วย support พวกเราได้ไหมครับ
หน่อยได้ไหมครับ
มาได้ไหมครับ
เอ้ย Good, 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 good.
อยากเขาอยากได้พร้อมกัน
อ๋อ everyone.
Together.
Practice practice. วันนี้
วันนี้
เออ
วันนี้
ช่วย support
我们说 together.
Together, together.
พูดแค่คำว่าได้ไหมคะพร้อมกันก็ได้แล้วก็ให้คนไทย
โอเค
โอเค everybody say
โอเค
ได้ไหมครับ together โอเค
โอเคได้ไหมครับ
โอเค
ได้ Firstly I'm
Yeah.
gonna say
ไทย 泰
前面前面
泰国人要说出来ได้ไหมครับ
他们会说一句话，然后大家只是跟着说一下ได้ไหมครับ就好了。后面
Practice one time.
พวกเรา
วันนี้ช่วย support พวกเราหน่อย ได้ไหมครับโอเค
Like this, like this.
It has to be like ได้ไหมครับแบบได้
ได้ไหมครับ
Yes 对对
It has to be like that.
哎
5 6 7วันนี้ช่วย support พวกเราหน่อย ได้ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
Insert still and insert
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังจมข้างหลัง
后面的往前一点点，后面的一排往前稍微一下。